ครับวันนี้เราจะมาดูหมู่อะไรเอ่ยนี่
หมูพันไทยนรสิงห์ครับ
พันท้ายนรสิงห์นะครับกำลังจะก่อไฟประกอบอาหาร
มึงอย่าทุบขี้ดินใส่ดี บ่ดับบ่ดับ
ครับวันนี้เราจะมาดู หมู่ลูกเสือก่อไฟประกอบอาหารกัน นะครับ อันนี้หมู่ลูกเสือกำลังจะประกอบไฟ <laughs> ก่อไฟ
แม่เสือเลยนี่
แม่เสือนี่หมู่อะไรครับนี่หมู่อะไร
หมูช้างค่ะหมูช้างกับหมูสีนะคะ
หมู่ช้าง ช้างก่อไฟ โดยมีรองผู้กำกับมาช่วย
โอ้ไหนบอกว่ากูก็จะเป่าใส่มันดับ มันบ่ดับ มันบ่ดับ
มันบ่ดับอยู่
วันนี้เราจะมาดูหมู่อะไรครับนี่
หมู
ฮะอีกครั้งสิหมู่แรดกำลังจะก่อไฟประกอบอะไรครับนี่
ข้าวผัดไฟทำข้าวผัด
ข้าวผัดนะครับ
เราจะมาทำข้าวผัดกันนะคะ
ไฟดังก็ไม่ติดค่ะ
ไฟเรากำลังจะติดนะคะ เราเป็นคนดังนะคะ
อันนี้หมูอะไรครับเนี่ย
หมูคิงคอง
หมูคิงคองกำลังก่อไฟ
หนูลูก
<laughs>
คือเก่าเรา
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหมูนี้ติดหรือยังสารวิทย์ติดหรือยังเอ่ย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้ว
ทันมีหน่อยใช่
เราจะไปดูหมูต่อไปนะครับกำลังก่อไฟ
เราไม่พ่วงเขาอยู่มึงหรอ
อันนี้หมูอะไรครับนี่หมูอะไร
พระนเรศวร
พระนเรศวรกำลังก่อไฟประกอบอาหาร
ต้องติดนะครับ
ต้นโอบอกว่าต้องติด
ไอ้พี่โอครับอันนี้ไอ้บัน
บันบันนี่โอ้บันบันเราจะไปดูหมูต่อไปน่าจะเป็นหมูอูทอง กำลังเตรียมไม้ที่จะประกอบอาหารไม่ใช่เตรียมไม้กำลังจะก่อไฟประกอบอาหาร พักสลันหมูอะไรครับนี่
เสือครับ
ฮะ
อูทองอูทอง
อูทองนะครับโดยมี หมู่ต่อไปนะครับประกอบอาหาร ก่อไฟก่อนที่จะประกอบอาหาร ตอนนี้จูมงหมู่อะไรครับนี่ จูมงหมู่อะไรนี่ เอา โดม หมู่อะไรเอ่ย
ลืมซื้อหมูครับ
<laughs> ลืมซื้อหมู่แล้วดังไฟติดบ่นอบัดนี้
สีหยังสีหยัง สีนราธิตเออ
โดยมี ซีนธราทิตกำลังก่อไฟโดยมีรองนายหมู่โอ้ไม่ใช่รองจูมงเป็นรองนายหมู่ใช่ไหม โอ้รองนายหมู่จูมงแล้วก็รองผู้กำกับจูกิตติมศักดิ์ กำลังสังเกตการ
กวนบ่ติดดอก
เงาแล้วไง นี่นะครับเรามาดูเนตรนารี กำลังประกอบอาหารนะครับเนตรนารีก่อไฟเสร็จเรียบร้อยอันนี้หมู่อะไรครับ หมู่อะไรเอ่ยฮะ เอา
พันได้ค่ะ
พระนารายณ์กำลังจะทำอะไรเอ่ย
ต้มข้าวโพดค่ะ
ต้มข้าวโพด ไหนดูสิ โอ้นี่คือข้าวโพดของหมู่พระนารายณ์ โดยมีโจเซฟ <laughs> เนตรนารีนะครับฝั่งนี้ อันนี้หมู่อะไรเอ่ย กัญญาพักหมู่อะไรลูกคนละหมู่ใช่ไหม
อันนี้หมูสุริโยไทยค่ะกำลังหุงข้าวค่ะ
หมู่สิริโยไทย กำลังหุงข้าวประกอบ
ยังไม่สุกเลยค่ะ
อันนี้คือหลักฐานนะครับยังไม่สุก
เมื่อไหร่
ปิดค่ะปิด
ครูคะลงสาธารณะคะเผื่อแฟนหนูมาดูเขา
ไอ้นุค่ะ
ค่ะสาธารณะ
จะได้รู้
YouTube ไปเลย
หนูยังไม่อาบน้ำนะกัดมือหนู
อันนี้คือเมนูอะไรครับเย็นนี้
หนูไม่รู้ค่ะว่าหนูจะกินอะไรหนูก็ทำไปก่อน
ทำไปก่อนโดยมี
โดยมีไก่กับหมู
นะครับถ้าตอนเย็นนี่เค็มนี่ไม่ต้องสงสัยเลยนะเนี่ย
ครูขาหนูไม่ทำเค็มหรอก อะไรอะไรก็ไม่แกะ อีมาแกะนี่ดิ
ต่อไปเราจะไปดูหมู่ต่อไปนะครับกำลังก่อไฟเลยหมู่นี้ หมู่นี้หมู่อะไรเอ่ย
โกสาปาน
โกสาปานกำลังก่อ
ต่อ
ไฟ โดยมี
ค่ะ
นั่งให้กำลังใจ
ฟ้าสถานนะคะ
เราดีใจนะ
เป็นกำลังใจให้นักเรียน
ตีค่ะพวกเราติดแล้ว
ในการ เก่งมากเลยค่ะ
ไม่น่าผัดเลย ไม่ฝาบอก
เยอะ
เอาฝาดิเดี๋ยวให้มันลุกก่อนให้มันลุกจ้า ตั้งหัวแม่ไปบอกค่ะ
หมู่ต่อไปนะครับว่าหมู่ไหน
รับไกลแล้ว
รองนายหมู่กำลัง
รับไกลแล้วรับไกลแล้ว
สับไก่ฝั่งนี้สับไก่แล้ว
มันต้องหลายรสชาติหลายรูปแบบ
ต้องหลายรสชาติ
ค่ะ
ต้องหลายรสชาติ
เอา ไปย่ามตากระตุ้มเอาไปที่โจกดีเลยตอนหน่อยตอนใหญ่
ขาหูบอลเป็นการซับไกลเธอแหละของหนู ไม่ได้เอามากูว่ากูจะไปใช้กับ
ครับ หลังจากที่ออกจากฐานมา สงสัยเนตรนารีคงหิวมากเลย
อีหยังอ่ะโอ้ยกู ไม่ได้กินเอานี่
ใครละนั่น
บอกแม่
โอ้โหตอนนี้มีรองผู้กำกับ มาก่อไฟให้เนตรนารี
กลัวตัวเองไม่ได้กินข้าว
โอ้โหก็ตัวเองไม่ได้กินข้าวนะ
ต้น แต่ตัวเองจะไม่ได้ เป็นคนดังเป็นคนดัง
เป็นคนดังวันนี้เป็นคนดัง
แต่จะไม่ดังแล้วค่ะ
โอ้โหหมูนี้หุงข้าว อย่าเดิน อย่าไปเหยียบฟืนล่ะ หลักฐาน
ก็ต้องป่าแล้ว
โอ
เขารอ้บ้านนะ
อันนี้อะไรนี่
รอบ้านรอบ้าน
ข้าวค่ะ
ข้าวเหรอ
ลูกค้าทานนะ ดูด้วย ขอแทรกหน่อย
อันนี้กำลังทำอะไรเอ่ย
แล้วสี เสีย
กำลังแย่งมันค่ะ
ไข่นกกระทาค่ะ
ไข่นกกระทา
ไม่ใช่จ้าไข่เต่า
ไข่เต่า
เออไข่เต่าค่ะไข่เต่า
โอ้โดยเนตรนารีจากป
ป.6 ทับหนึ่งค่ะ
.6 ทับ 1
ดังใหญ่แล้วค่ะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เย่เย่ติดตามได้ค่ะ
เราจะไปดูหมู่ต่อไป หมู่ต่อไปฝั่งนี้เนตรนารีกำลังก่อไฟ กำลังก่อไฟเลยอันนี้หมู่อะไรลูก
หมูกาสลองค่ะ
โอกาสลอง กำลังก่อไฟที่จะหุงข้าว
ไหนเขาเด็ ใครบอกที่ตาแปลน่ะ ใครบอกที่ตาแปลน่ะ
ต่อมาหมู่ต่อไปอันนี้หมู่อะไรเอ่ย
หมูเทพกษัตริย์ค่ะ
เทพกษัตริย์กำลัง ก่อไฟกำลังติดแล้วก็กำลังจะ
ผู้ขาดังไฟติดเด็กปัวเด่น
อ้าว
กำลังจะบ่ได้กิน
อันนี้เป็นคนดังกิฟซี่บอกว่าอะไรนะ ไม่ใช่กิฟซี่อันนี้ปุ๋มปิ๋ม
ค่ะ
เอาโทรศัพท์นี่
ดังไฟติด
Say hello
ดังไฟติดเด็กปัวค่ะ
โอ้ย โอ้ทิติยาก็อยู่หมู่นี้
หนูอยู่หมู่นี้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ก็เชื่อแนววะ อันนี้ให้กับเขาซีกินยังวะ
ไปชมหมู่ต่อไป แทนอันนี้หมู่อะไรเอ่ย
ข้าวเลย
หมู่อะไรลูกหมู่นี้หมู่อะไร
เราจะทำอะไรกินอย่าเพิ่งพะวงเรื่องอาบน้ำค่ะ
กำลังก่อข้าว
หมูนางแย้มค่ะทำอะไรคะกับข้าว
หมู่นางแย้ม จะมาดูออโต้ นึ่งข้าว สุกยังออโต้ สุกยังครับ ยังไม่สุก
หัวไหนครับหัวไหน
ฮะ
หัวไหน
โอ
ตึงจัดนะครับ
้ยหมูนี่จนหวดไหมหวดไหม
ไฟ มันตึงด้วย
ไฟแตงไฟแตง
กลุ่มนี้ถึงแล้วอันนั้นเราทำอะไรอ่ะอ๋อกำลังรอ ตั้งใจเรียน ดีมาก นี่แรงแรงไฟแรงดี บ้านนี้เนี่ยเป็นแต่ไม่สุก ไปบอกอย่างเงี้ย
โอ้ยไปเบิ่งบ้านนั่นเนี่ยครับมันมีแต่บ่มีไว้มีแต่ขวด
เร็วแล้วก็พวกแก
โอ้หมู่นี้